สวัสดีตอนเช้าค่ะนะคะ วันนี้อากาศดี โอ้ อากาศดีมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้นะคะ เราจะมาฉีดฮอร์โมนมันสำปะหลังของเรานะคะ รอบที่ 3 นะคะ เป็นการบำรุงหัวนะคะ รอบนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูมันของเรานะคะ สูงมากเลย อายุมันก็คือ 3 เดือน 2 สัปดาห์ นะคะกำลังจะเข้าเดือนที่ 4 แล้วนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูว่า หลังจากเราฉีดรอบที่ 1 รอบที่ 2 เป็นการบำรุงใบบำรุงต้นต้นก็โต โตอย่างนี้แหละพี่น้องเบิ้ง โตคักโตแน่ปุ่น ไม่ใช่ก็จะได้ขายลำบ่หลังจากต้นเจริญเติบโตใบก็แข็งแรงดีนะคะ ทีนี้เรามาดูรากได้เดินค่อนข้างที่จะดีหัวก็ เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาบำรุงหัวกันทีนี้ มาบำรุงหัวระเบิดหัว นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มันเรา มีการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพเนาะ พุ่นนะโตกว่าคนแล้วนะคะเด้อ สูงมากๆเลยตอนนี้ เข้าไปไม่ค่อยจะได้นะคะ ตอนนี้เข้าไปก็คือต้องมันหนามากๆ ก็ต้องระมัดระวังคนฉีดเข้าไปก็ต้องระมัดระวัง เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า รอบนี้เราฉีดปุ๋ยตัวไหนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพหัว เพื่อที่จะเป็นการช่วยระเบิดหัวของเรา เนาะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะ ให้ปุ๋ยทางใบไปก่อน นะคะ ประมาณสัก ได้ประมาณเดือนที่ 4 หรือเดือนที่ 5 ประมาณนี้เราค่อยลงระเบิดหัว นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับสูตรที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะสำหรับตัวฮอร์โมนที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรลงหัวบำรุงหัว หลังจากที่รากมันเดินแล้วเราก็ บำรุงหัวมันให้ เจริญเติบโตนะคะ เป็นเพชรดำอันนี้ทางร้านแนะนำมานะคะ อันนี้ที่ร้านเกษตรก็จะแนะนำมาว่าตัวเนี้ย นะคะ มันจะช่วยเร่งหัว หัวจะมีประสิทธิภาพแล้วก็แป้งก็จะดี นะคะ แล้วก็ มีสารจับใบ นะคะ ตัวนี้เป็นสารจับใบ เพิ่มประสิทธิภาพ ให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ไปในเครื่อง จีทอร์นาโดของเรา นะคะ ตัวนี้ช่วยผ่อนแรงได้เยอะนะคะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มโตมากๆนะคะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มโตมากๆเลย สูง สูงด้วย สูงมากๆด้วยนะคะ มันก็จะเข้าลำบากนิดนึงนะคะ เราก็ใช้วิธีการฉีดพ่นแบบไม่ต้องละเอียดมาก ก็คือฉีดแบบสาดไปเลยนะคะ เร่งเครื่อง วันนี้อากาศได้นะคะ วันนี้อากาศได้ โอเค โอ้นะ มองไม่เห็นคนฉีดนะคะ เพราะว่ามันสูงท่วมหัวไปแล้วนะคะ มัน 3 เดือน 2 สัปดาห์นี่คือเข้าเดือนที่ 4 นะคะ ก็คือมันสูงมากๆ มันก็จะเป็นอุปสรรคหน่อยกับการเดินนะคะ แล้วก็แกว่งไปเลย ทีนี้มาดูนะคะว่าบางคน รอบที่แล้วที่ลงคลิปไปเนี่ยนะคะ รอบที่แล้วที่ลงคลิปไป บางคนบอกว่ามันสวยจัง มันทำไมไม่มีหญ้านะคะ อันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าที่จริงอ่ะหญ้าเนี่ยมันจะมีอยู่ตลอดเวลานะคะ เพียงแต่ว่าเราจะสามารถดูแลควบคุมได้ในช่วงไหนนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือในช่วงเดือนแรกอ่ะ เราสามารถที่จะทำหญ้านะคะ เราทำหญ้าได้ มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วพอในช่วงที่ 2 เราก็ฉีดฮอร์โมนเป็นการเร่งนะคะ เป็นการเร่ง เร่งลำต้น เร่งใบ เร่งรากนะคะ มันก็จะทำให้ต้นมันเนี่ยมันเจริญเติบโตแล้ว แต่ทีเนี้ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงที่เข้าสู่หน้าฝนนะคะ ฝนตกแบบติดต่อกันแบบติดต่อกันนั้นที่จะทำนาเนี่ย มันจะมีหญ้าขึ้นเยอะมากนะคะ ไอ้ต้นไม้ของเรามันก็โตคุมพอสมควรเนาะ แต่ถามว่าเรามีวิธีกำจัดหญ้าไหม มีนะคะ ในช่วงเนี้ยเราก็จะใช้วิธีการฉีด ตัวนี้ฉีดนะคะ แปลงนี้ฉีดหญ้าใช้แบบดูดซึมนะคะ ไปประมาณ 1 เดือนเนี่ย เราถึงจะผ่านไป 1 เดือนแล้วนะคะ หญ้าก็ตาย หญ้าก็ตายแล้ว เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรสวนมันนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยว